สวัสดีครับ ผมรัชพร พูลสวัสดิ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะ Samui ที่ที่ทุกท่านกำลังยืนอยู่ณชายหาดตรงนี้นะครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในในนี้คนเดียวนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับว่า Samui Plus คืออะไร สำหรับ Samui Plus model ก็คือโมเดลการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในรูปแบบใหม่ในพื้นที่นำร่องของเรา ซึ่งเป็นการรวมตัวกันระหว่างสปก.อำเภอระหว่างเกาะ Samui และเกาะพะงัน และภาครัฐและภาคเอกชน ในเกาะ Samui เกาะพะงันและเกาะเต่า โดยรูปแบบการท่องเที่ยวจะเป็นดังนี้ ใน Day ศูนย์นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังเกาะ Samui ก็ต้องทำการ swab และเข้าพักในโรงแรม เอ คิว และเมื่อผลเป็น negative นักท่องเที่ยวจะได้รับการผ่อนปรนให้พักผ่อนบริเวณโรงแรม เอ คิว ซึ่งสามารถใช้ชายหาดสระว่ายน้ำ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ร้านอาหาร ฟิตเนส นะครับ ซึ่งในวันที่ สี่ถึงเจ็ด นักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางไปยังท่องเที่ยวในระบบ Seal Route ได้ การท่องเที่ยวระบบ Seal Route ก็คือการท่องเที่ยวในระบบปิด ซึ่งไม่สัมผัสกับประชาชนชาวเกาะ Samui หรือนักท่องเที่ยวชาวไทยเลย ซึ่งในเบื้องต้นก็จะมีเส้นทางไปยังหาดถ้ำร้างในหมู่เกาะอ่างทอง นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมสาขา Wellness หรือกิจกรรมอื่นๆที่สามารถได้รับการผ่อนปรนให้ทำได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปา หรือกิจกรรม Wellness อื่นๆ เช่นโยคะ เรกิ หรืออื่นๆนะครับ นักท่องเที่ยวยังสามารถไปเยี่ยมชมพระอาทิตย์ตกดินได้ โดยนั่งเรือยอชต์ไปหรือไม่ว่าสปีดโบ๊ท เมื่อครบ เจ็ด วันแล้ว นักท่องเที่ยวจะได้รับการตรวจ และหากเมื่อตรวจผลเป็นลบแล้ว นักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปยังเกาะเต่า เกาะพะงัน และเกาะ Samui โดยหลังจากวันที่ แปด ขึ้นไป นักท่องเที่ยวจะสามารถเข้าพักในเกาะ Samui เกาะพะงัน หรือเกาะเต่า ในที่พักที่ได้รับมาตรฐานชา พลัส ชา พลัส คืออะไรล่ะครับ ชา พลัส ก็คือมาตรฐานที่ทางททท.และกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกันจัดทำเพื่อมาตรการทางสาธารณสุขที่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็ชา พลัส นี้เองก็คือมาตรฐานชา กับสถานประกอบการที่ได้รับวัคซีนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานแล้ว ซึ่งในสามเกาะนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเป็นผู้คอยประสานตรวจสอบว่าสถานประกอบการมีผู้ได้รับวัคซีนจนถึงมาตรฐานจริงๆ เมื่อใน Day สิบสี่ นักท่องเที่ยวจะต้องเข้ารับการตรวจโควิด ในเกาะสมุยเกาะพะงันหรือเกาะเต่าในที่ที่นักท่องเที่ยวเดินทางไป นะครับและเมื่อผลเป็นลบนักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางออกไปยังจังหวัดอื่นๆได้หรือสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในประเทศไทยได้หรือหากต้องการเดินกลับก็สามารถเดินทางได้โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนักท่องเที่ยวก็ไม่สามไม่จำเป็นต้องอยู่ครบ สิบสี่ วัน สามารถเดินทางกลับก่อนได้นะครับ